เวสลี่ย์ โฟฟาน่า อีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามอง แล้ววันนี้ตัวทีเด็ดฟุตบอลก็จะพามาทำความรู้จักกับนักเตะรายนี้กันนะครับ เวสลี่ย์ โฟฟาน่า เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพัน ที่เมืองมาร์เซยประเทศฝรั่งเศส ด้วยการที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอล เจ้าตัวได้เข้าไปทดสอบฝีเท้ากับอะคาเดมี่หลากหลายต่อหลายแห่ง จนเมื่อในปี สองพันสิบห้า โฟฟาน่าก็ได้รับการคัดเลือกให้เข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของสโมสรแซงต์ เอเตียน ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศส โฟฟาน่าเริ่มพัฒนาฝีเท้าได้ตามลำดับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด โฟฟาน่าก็ถูกส่งลงเล่นให้กับทีมชุด บี ของแซงต์ เอเตียน โดยได้ลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด และโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนถูกดันให้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลถัดมา ในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เป็นฤดูกาลแรกที่เจ้าตัวได้ลงเล่นบนลีกสูงสุด ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ดาวรุ่ง แต่เมื่อได้รับโอกาส เจ้าตัวก็มักจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทุกครั้ง ด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยม การเข้าสกัดบอลที่แม่นยำ และเล่นลูกกลางอากาศได้เป็นอย่างดี แถมมีความนิ่งเกินวัยอีกด้วย ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในลีกเอิงของฝรั่งเศส โดยฤดูกาลดังกล่าว โฟฟาน่าลงสนามช่วยแซงต์ เอเตียนไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด รวมทุกรายการ สามารถทำประตูได้ หนึ่ง ประตู และช่วยทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในฟุตบอลเฟรนช์คัพ แต่สุดท้ายแล้วทีมก็ไปพ่ายให้กับ เป เอส เช ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และด้วยฟอร์มการเล่นที่เข้าตาทำให้โฟฟาน่าถูกเรียกติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในศึกยูโร U ยี่สิบเอ็ด ปี รอบคัดเลือก หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมใหญ่อย่างเช่น อาร์ บี ไลป์ซิก อาร์เซนอล แอสตันวิลล่า และเลสเตอร์ซิตี้ แต่สำหรับเลสเตอร์ซิตี้นั้นเฝ้าดูฟอร์มนักเตะรายนี้อยู่สักระยะหนึ่งแล้ว และก่อนที่สุดท้ายจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ยอมทุ่มเงินถึง สามสิบหก ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ล้านบาท พร้อมกับสัญญา ห้า ปีเพื่อดึงตัวเจ้าหนูรายนี้เข้ามาร่วมทัพ และด้วยราคาถึง สามสิบหก ล้านปอนด์ทำให้โฟฟาน่ากลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของแซงต์ เอเตียนโดยทันที หลังจากย้ายมาอยู่กับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ เจ้าตัวก็ได้ลงเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่า โดยเป็นการที่ได้ลงมาเล่นแทนชาคล่าโซยุนซูที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่พอดี และนั่นก็ทำให้หลายคนได้รู้จักกับเจ้าหนูรายนี้ โดยโฟฟาน่าโชว์คลาสบอลที่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมและแข็งแกร่ง ไม่มีลูกโฉงฉางให้เห็น และเกมดังกล่าวยังมีสถิติที่สุดยอดอีกด้วย โดยโฟฟาน่ามีการผ่านบอลสำเร็จถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เคลียร์บอล เก้า ครั้ง ดวลลูกกลางอากาศชนะถึง เจ็ด ครั้ง และสกัดบอลสำเร็จได้มากที่สุดถึง หก ครั้ง และยังเป็นสถิติที่มากที่สุดในสนาม หลังจากโชว์ฟอร์มในนัดเปิดตัวได้ดี เขาก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และลงเป็นตัวจริง เรียกได้ว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองก็ว่าได้ในตำแหน่งกองหลัง ด้วยอายุที่ยังน้อย ยังสามารถพัฒนาได้อีกไกล เชื่อว่าเจ้าตัวจะสามารถพาจิ้งจอกสยามจบอันดับที่ดีได้แน่นอนในซีซั่นนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของเวสลี่ย์ โฟฟาน่ากองหลังดาวรุ่งคนใหม่ของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ยังไงถ้าคลิปนี้มีข้อไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ